กับผมเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ พี่น้องมาขอโชคอีกแล้วเนาะ แม่ตะเคียนพันปี โอ้ อ๋อ ครับผม <laughs> เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ แม่ตะเคียนพันปีเนาะ คือเคยเว้าไว้เนาะ สีเอาผ้าเจ็ดสีมาให้เนาะ ครับผมเนาะ ก็เลยเดินทางมามื้อนี้เนาะ เข้าป่ามาพี่น้อง เมื่อยจักหน่อยเด้อ เมื่อที่ผ่านมาเพิ่นให้ 85 เนาะ เพิ่นให้ 85 สำหรับแม่ตะเคียนพันปีพี่น้อง สำหรับมื้องวดนี้ก็รอเบิ่ง เพราะว่าเอาผ้าแดงมาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งบรรยากาศพร้อมกัน
มีบ่ มีรอยคนมาบ่
อ้างอะไรคืออิหยัง อันนั้นเป็นห้างไอ้หยัง คืออิหยังก่อ เฮ้ย นี่หยังกันนะ
อะไรนะ
บ่แม่นห้างหยังบ่ คืออิหยัง อยู่ พี่น้องเห็นบ่
โอ้
เห็นอยู่
แวบแรกอีกแล้ว ยังไม่ได้จุดธูปเลยนี่ โอ้
แป้งบ่ต้องทาก็เห็นคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ขั้น
ถ้าจะเห็น
ครับผม
ถ้าเขาจะให้
ครับ
ถ้าเขาบ่ให้ ถ้าเขาบ่ให้นี่จะทาไงก็บ่เห็น เห็นว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
อธิษฐานก่อนอธิษฐานว่ามาถวายผ้ามา อัญเชิญพร้อมว่างั้น อยู่นี่มันเหงาหงอยตัวนี่คนบุคอยมา
อืมอยู่
ถ้าไปอยู่โน่นนี่คนก็จะหลั่งไหลกันมา
อืม
องุ่นก็จะได้ กิน
เพิ่นอันมาองุ่น
อ๋อค่ะ
มักองุ่นนะ
แดงไหม
อยู่คนมักองุ่นแดง
องุ่นแดง
มักองุ่นนั่น
อืม
มักองุ่นแดง
อืม
เป็นพวงงามๆนั่นแหละเรา
ครับผม
โอ้เห็นคือเก่าเว้ยเห็น
เห็นแล้วเหรอเห็นแล้ว
อืม
ให้มันแม่นนะ
ถูกก่อน
โอ
ปากไม่ลง
้
หาที่ก่อน แข็ง วันนั้นปากไหน
ปัก ไอ้บ่เอาพิงไม้นี่ก็ได้เอาพิงต้นสดๆนี่
ถูก
เดี๋ยวเราค่อยเก็บแน่ๆตรงป่าอุ้ยนี่
ใส่ เนี่ยเหรอ ป่าอุโยเลยเหรอ
น้ำหอม
น้ำหอมมา
เอาหลอดใส่ไป น้ำแดงขวดไหนของเรา เอามาสองบ่
ขวดเดียวกับน้ำ
ของเก่า
เดี๋ยวก่อนน้ำหอมนี่ ตอนจะจากลาก่อน
อ๋อ
ถวายน้ำหอม
อ๋อ
ฟังวันนี้นะเนี่ย จะได้พรมนั่นแหละ
เห็นแล้วเหรอพ่อเห็นตรงไหน
เห็นอยู่
เห็นตรงไหนครับ เห็นแล้วเหรอตรงนี้ดิ
เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่
อืม
ถ้าบอกเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนนะ นั่นนะ เห็นอยู่
อ๋อ อ๋อใครเป็นบอกที่บัง อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมมหาเฮงเห็นหรือยัง
อืม
อันนี้ปู่เห็นแล้วนี่ ถ้าเจ้าแม่ตะเคียนจะให้อีหลีนี่ต้องให้เห็นนะ
อืม
ผู้ที่มาทาไว้เนี่ย
83เหรอลูกหรือ88
นะ
83เหรอหรือ88
อืม เห็นคือกันบ่ล่ะ
อืม ก็เลข8นะใช่ป่ะ สองก็สวยดี ดูอย่างที่ไหนสิ ไม่เห็นที่เดิมกับว่า เราเข้าไปทำพิธี
ตั้งกล้องสมัยก็ตั้ง เจ้าแม่เข้ากล้องให้ดังทั่วโลกจักรวาล
อืม
อนันตจักรวาล มหาจักรวาลสังฆจักรวาลให้ดังลงดังแน่เจ้าแม่ ถ้าไปอยู่ที่วังจอกหลอก ถ้าบอกไปอยู่ ก็อัญเชิญไปเยี่ยม ไปหาจะเอื้อนเอาลักอยู่โน่นเนอะ จะส่งผู้ ส่งสารมาถึงแล้วก็ให้ไป ยามมีพิธียามต้องการเลขผาและนาทีเนอะ ให้แม่ ตะเคียนนี่นะ วันนี้ก็ลูกหลาน FC เขาก็ได้ นำผ้า จากสีนี่
เจ็ดสี
เจ็ดสีเนอะมาถวายนี่ เขาบอกแปลว่าถวาย เครื่องนุ่งห่ม ของเจ้าแม่อันนี้เป็นเครื่องนุ่งห่มนั่นนี่ เพื่อประดับประดาให้เจ้าแม่ได้งามยิ่งยิ่งขึ้นไป งามกว่าเก่าเดี๋ยวนี้ก็งามแล้ว ก็ต้องให้งามกว่านี้อีก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีสีสีเจริญสีวันนี้ก็วันดีโอมสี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 เจริญสีวันนี้ก็เป็นบันดีวันสุขใจสีสวัสดีจะมหาราโพนะโมพุทธายะ สุขโตนะโมพุทธายะอรหังนะโมสุขโตอรหังพระพุทโธนะโมพุทธายะ ได้น้อมนำ ดอกไม้และธูปเทียนมาบูชาสักการะ มีน้ำแดงน้ำดื่ม พร้อมทั้งผ้าเจ็ดสี มาถวายเจ้าแม่ตะเคียน โอ้ เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง ชื่อนามเจ้าแม่ตะเคียนทอง ก็ขออัญเชิญ ทั้งแม่ย่าซ้อก็บอกกล่าวมาแล้วขออนุญาต ให้ไปอยู่วังจกหลอก ชั่วครั้งชั่วคราวก็ดี ไปอยู่แค่ ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น เอาแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ถ้าจะไป ถ้าไปแล้วก็ให้นำโชคนำลาภ ให้ลูกหลาน ให้บริวาร ได้ มีเงินมีทอง แล้วก็บ่อดบ่อยากบ่อึดบ่อยาก มี องุ่นแอปเปิ้ลกล้วยน้ำ ผล หมากรากไม้หลายอย่าง พร้อมทั้งน้ำมะพร้าวอ่อนอีก มีทุกสิ่งทุกอย่างหรอก ก็จะได้ กิน ได้อิ่มหนำสำราญขอให้เจ้าแม่ ตะเคียนทอง จงไปที่วังจกหลอก ทุกคนที่มาวันนี้นี่พร้อมเพรียงใจกัน เป็นสมัครสมานสามัคคีแล้วยินดี ดีดายินดีปราโมท ยินดีต้อนรับ ขออัญเชิญไปประทับทรงอยู่ณ ที่วังจกหลอกแม่นบ่
ครับ
ไปวันนี้เลยแม่นบ่
ครับ
ไปเวลานี้แม่นบ่
ก็ไป ครับผม
เอาทำไมเงียบมีคนเดียวไปวันนี้แม่นบ่
จ้า
จ้าแม่ แม่ตะเคียน
มาอัญเชิญเอาเด้
ขออนุญาต
อลูกหลานมาเชิญเอาเด้อจ้า
พระแม่คงคา
จ้า
ขออนุญาตเจ้าแม่คงคา ขออนุญาตพระแม่ธรณี ขออนุญาต ภูมิสถานเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าปุงเจ้าป่าเจ้าถ้ำเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่า ผู้ที่อยู่นี่ขออนุญาตเน้อเจ้าค่ะ ขออาราธนานิมนต์พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังภูมิเทวตานังกโรมิ โอ้จะให้ไปดีดีดีฮะ
จ้าให้ไปอีหลีจ้า
จะให้ไป แม่นบอกโอ้
จ้า
ย
ลูกหลานมาเชิญเราเด้อย่าเอ้ย
โอ้ ยผ้าก็งามงามผ้าเนาะผ้างามดี้
จ้า โอ้จ้าโอ จ้าจ้า
นางนี่ก็ดี ดีอยาก
จ้า
ไปอยู่
อะไรน้ำนั่นค่ะ
อยากไปอยู่ อยากไปอยู่เนอะ
จ้าจ้านิมนต์เด้อจ้าอัญเชิญเลย
อยากไปอยู่
ไปโปรดลูกหลานอยู่พุ่นละเด้อ
อืม
หาที่อยู่ให้เนอะ
สาธุเด้
จ้าจ้า
อ
ลูกหลานเอาไว้ให้เราเด้อผ่าญา
ตอนนี้ก็บอกให้ใส่รองเท้างามไปเนอะ
โอ้จ้าจ้าเด้อย่าเอ้ยแซงชุดงามๆใส่รองเท้าไปเด้อ
อืม
ไปอยู่พุ่นลูกหลานก็จะให้รองเท้าอยู่ดอกญา
<laughs>
เอาผ้าเสวียงไงเนอะผ้าเสวียง
โอ้พาเอาพาเสบียงพาเบียงน้ำ
อืม
ผ้าเพียงที่ผ้าเสวียงผ้าเสวียงนี่
จ้าจ้าผ้าอัน จ้าจ้า ย่าพาไปอยู่อันให้ช่วยลูกหลาน ให้โชคให้ลาภลูกหลานเขาลูกหลานก็ให้ชุดย่าพุ่นละ
อืม
ให้เต็มเลยให้ชุดเลย
มาบอกแค่นี้ทีนะ
จ้ามาบอกจ้ะ
จ้ามาบอกมาเชิญนี่ล่ะลูกหลานมาเชิญเอาเด้อมื้อนี้ ให้โชคลูกหลานนำเด้
หืม
อย่าบ่เขียนให้บ่เที่ยวนี้จ้า
โอ้กลมๆ เอา ศูนย์
ยกไม่เลยจ้ะยกไม่ลูกหลานมึงบ่
ที่ ที่ออกไปแล้วเนาะญา
ฮะออกไปแล้ว
เอา
ตัวที่ออกไปบังหันบ่ย่า
กลมๆศูนย์มาญา 0 3บ่ 02
02
ย่าเขียนให้ลูกหลานนำแน่เขียน
02โอ้02เขียน
จ้ากำลังเตรียมกำลังเตรียมจ้า
เอาเป็นอันเลขท้ายสองตัวได้ญาเด้อ ญาบอกว่าหันมันเป็นเลขท้ายสามตัว 85เนาะ เป็นเลขท้ายสามตัว485
ค่ะ
ขอเลขท้ายสองตัวเด้อยา
เอาเลขท้ายสองตัว
เอาเลขท้ายสองตัว
เป็นรางวัล
เลขท้าย
ที่หนึ่งจังสิแม่ย่ามันที่เป็นเลขท้ายสองตัวจ้าเขาจะเอิ้นเลขล่างจ้าอยู่เบื้องล่างจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้
จ้างามหวานย่า
ใหญ่อยู่เนาะ
โอ้จ้าจ้างาม
เขียนแล้วนะพิจารณาดูเถอะ
โอ้มากูมา เนาะมากูมา
ยาที่เขียนทับกันเถอะ
อืม
ยามันทับกันจนยา
อืม โอ้ ตุ่มเลยค่ะนี่ อยู่แล้วน้องยาเนาะ ค่ะค่ะสาธุค่ะ นี่แค่นี้
อันเชิญยาไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานพุ่นเด้อบางจงเราพุ่นเด้อยาเด้อ จ้า ลูกหลานจะเอิ้นอยู่ยาอยู่พุ่นละบัดนี้
เอาตามนั้นได้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง โอ้ยามันไม่ เขียนให้เนาะ งวดที่ผ่านมาให้85
ยิ่งไม่เขียนลายแท้
อืม
ลายนักหนาเลย
ที่แรกมันทับกันเด้เบิ่งบ่ออก
มีจุดให้ด้วย
เออจุดอยู่กลางอีกวันนี้ติ
เอาพิจารณา
มีจุดพร้อม
จุดอยู่กลาง จุดอยู่กลางปริศนาเด้นี่
มันคิดได้แหละกระจุดดิ
เออ
ฮะ
เห็นครั้งแรกก็แป๊บแป๊บแล้วก็จุด
จุดอย่าบอกได้อยู่จุดคือปูว่างจอกหลอก
แปด
08แล้วก็
ได้สามตัวเลย
เป็นคิวนะเขาเจ้าว่า เป็นคิวเป็นสามที่อยู่หันอยู่ในเลขศูนย์น่ะเพิ่นเนี่ยเพิ่นให้สามผู้นี้308ผู้นี้เพิ่นให้สามตัวผู้นี้ว่าซั่นเด้
เป็นจุดเนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นจุดเดียว
พิจารณาดูค่ะ
ไปบ่
ไป
ไป
ไปอยู่ติ
เออเพิ่นว่าหาหมองให้เพิ่นอยู่
ไปหาตรงไหน
เป็นคนยังนะไปว่างแท่นนะ
พิจารณาเบิ่ง20เนาะ
ต้องคูณ
20พี่น้องเอ้ย